สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับมูราดครับ เดี๋ยวเรามาไต่แรงกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ วิ่งไปฟาร์มต่อที่ buff แดงก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวลากเข้าป้อมก่อนครับ ลากเข้าพุ่มไม้ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ skill สองครับ ใช้ให้ติดขอบนะครับ เจาะเกราะสิบหน่วยครับ ทำให้เราตี monster creep ป่าตายเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีผลจาก buff แดงด้วยนะครับ burn damage แล้วเผาไหม้เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ทำให้เราสามารถฟาร์มเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ในช่วงต้นเกม จะทำให้เราสามารถไล่ป่าฝั่งนู้นทันนะครับ โอเคครับ ทีมเรามีสนับสนุนไปขโมยป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ทำให้ทีมเราได้เปรียบนะครับ จุดนี้ครับ ทีมดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ นี่ครับ ผมจะพยายามถ้า skill สองมาพยายามใช้ให้โดนขอบนะครับ ทำให้เราสามารถตี monster creep ป่าได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ เลเวลสี่ละ เดี๋ยวเตรียมไป gank lane นะครับ โอเคครับ ทีมเราเปิดไฟได้สวยครับ นำไปก่อน สองต่อศูนย์นะครับ มังกรเกิดนะครับ จะเอพอดีครับ เก็บแพนด้าไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ วัวลงเข้ามาครับ กระทิงลงเข้ามาครับ ตีมังกรก่อนแล้วกันครับ เจ้ามังกร Abyssal Dragon นี่นะครับ ข้อดีของมันนะครับ คือให้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ให้โก ทั้งทีมครับ โกก็ราวๆแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ เทคนิคการใช้ skill หนึ่งนะครับ พยายามตีใช้ skill หนึ่งไปก่อนครับ แล้วก็ตีธรรมดาพอ monster จะง้างตีแล้วเราก็กดอีกหนึ่งรอบ ทำให้เราไม่เสียเลือดนะครับ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ มีการบวกกันด้านบนครับ ตรงจุดตรงกลางครับ เดี๋ยวเราใช้ ulti ไปตอดเลือดคู่ต่อสู้ครับ อ่า เดี๋ยวครับ เราค่อยให้ทีมซ้ำนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็นว่าต้องตีตายในจุดเดียวก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ ลดเลือดศัตรูได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ ก็ค่อยให้ทีมซ้ำนะครับ ผมจะพยายามเหลือ creep ป่าข้างๆไว้ก่อนนะครับ ดูว่ามีเข้ามาไหม เราจะได้ใช้เก็บ stack เราจะได้ไม่จำเป็นต้องไปบวกตรงๆครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีการเปิดไฟกันด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปช่วยดูครับ buff แดงก่อนแล้วกันครับ ตัด buff คู่ต่อสู้ครับ ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้เพื่อนได้นะครับ มีทาร่าครับ ทาร่าอยู่ครับ แล้วเราดักหน้าดักหลังนะครับ โอเคครับ จะรอดไหม อ่า โอเค ทีมเก็บไปได้นะครับ กลับมาฟาร์มที่เราฝั่งเราต่อครับ พยายามเดิน gank บ่อยๆนะครับ เดินไปเดินมาตัด พยายามตัด buff คู่ต่อสู้ให้ได้บ่อยๆนะครับ จะทำให้การเงินของทีมนำนะครับ นี่ครับ skill มาตอดเลือดคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ แล้วค่อยให้ทีมเราซ้ำนะครับ เดี๋ยวมังกรจะเตรียมเกิดนะครับ เดี๋ยวเราเอา buff แดงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินมาแถวๆโซนมังกรนะครับ เปิด Abyssal Dragon เลยครับ ตอดเลือดคู่ต่อสู้ครับ เก็บ stack ไว้ก่อนแล้วกันครับ พอดีมีไฟเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไล่ตอดเลือดไล่ศัตรูนี้ไปก่อนนะครับ ค่อยให้เพื่อนเข้าไปซ้ำ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ครับ โอเคครับ เก็บกระทิงไปได้นะครับ น่าจะไม่มีตัวมาขวางแล้วครับ จังหวะนี้เราเก็บเลยแล้วกันครับ โอเคครับ Abyssal Dragon ตัวที่สองไปได้นะครับ เลเวลน่าจะนำประมาณ หนึ่งถึงสอง เลเวลแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามา buff ฟ้านี่สำคัญมากเลยนะครับ คุณสมบัติของ buff ฟ้านะครับ ก็คือลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำให้ mana เด้งตลอดนะครับ เพราะว่ามูราดใช้ mana เยอะมากครับ แต่จริงๆฮีโร่ป่าก็ใช้ mana เยอะทุกตัวครับ พยายามเก็บให้ได้ตลอดนะครับ พยายามเก็บ creep เก็บ stack จาก creep ป่าก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เซต item ที่ผมเอามาจะเป็นเซต item พยายามตีเร็ว poke เร็ว แล้วก็เน้นเก็บ skill กับเก็บ stack กับ creep กับอะไรนะครับ เราจะไม่ค่อยเข้าไปบวกตรงๆนะครับ นี่แหละครับ พยายามตีลดเลือดศัตรูให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้เพื่อนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มีโอกาสสูงที่จะตายนะครับ แล้วก็เราเล่นแบบปลอดภัยด้วยนะครับ สังเกตนะครับว่าเขากลับไปยังเขายังไม่กลับเราก็กดไปเรื่อยๆครับ ต่อเลือดไปเรื่อยๆ จังหวะนี้ก็ ช่วยทีมเก็บทาร่าไปได้นะครับ โอเคครับ จังหวะนี้เก็บแพนด้าไปได้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆครับ มีโอกาสก็ตอดเลือดศัตรูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ โดน carry ไม่ตายแต่ก็เกือบตายครับ อันนี้กรณีของของยังไม่ครบนะครับ แต่ถ้ามีของสักสี่ชิ้นนี่น่าจะน่าจะช็อตเดียวตายนะครับ ตอนนี้เราดักหน้าดักหนังเขาไม่น่าจะหนีได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าเขายังไม่หนีนี่รอตายคาป้อมอย่างเดียวนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้ามาเติมได้ครับ เกือบตายนะครับ มานาหมดแล้วนะครับตอนนี้ ใส่ต้องเดินไปเอาบัฟฟ้าก่อนครับ ข้อดีของมูราดเกมนำนะครับ เพราะว่าด้วย skill ulti ที่น้อยมากๆนะครับ รวม buff นี้ก็ประมาณ เก้าวิครับ ทำให้เราสามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบของฮีโร่ประเภทนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกมนำครับเล่นง่ายนะครับ ตัด buff คู่ต่อสู้เลยนะครับ โอเคครับแพนด้าครับแพนด้า เข้ามาแล้วครับ ไม่ทันนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ เก็บ stack ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดันป้อมสูงเลยครับตอนนี้ นี่ครับ พยายามเก็บ stack กับ creep กับอะไรไปก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย จังหวะนี้ก็เก็บนาตาย่าไปได้นะครับ โอเคครับได้จังหวะดันป้อมแล้วนะครับ น่าจะจบได้ไม่ยากนะครับเกมนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ